ไม่ต้องบรรยายความหมาย เพราะบอกได้ครบอยู่แล้วถ้าเป็นคริสติน่า เสาร์ที่ 18 เมษายนนี้
ตุ๊กว่าที่ผมตุ๊กเงางามอย่างนี้ได้ก็เพราะสุขภาพผมดี เมื่อก่อนผมก็เคยขาดและแตกปลาย แต่ตอนนี้ตุ๊กบำรุงผมด้วยแพนทีนโปรวีทรีทเมนต์คอนดิชเนอร์โปรวิตามิน B5 ซึมซาบอย่างล้ำลึก ช่วยทำให้เส้นผมของตุ๊กมีสุขภาพดีขึ้นจนเงางาม รู้สึกได้เลยว่าช่วยให้ผมไม่ขาดไม่แตกปลาย
Treatment Conditioner จาก Pantene Pro V
ต้องลองดูด้วยตัวเองนะคะ
Don't ask me what you know is true. Don't have to tell you
ความหอมสดใสแบบ Eversense Cologne
เมื่อเกิดสิว อย่าวู่วาม
ใช้นี่สิคะ สบู่สิวฝ้าดรมนตรี ใช้ล้างหน้าตอนเช้าและก่อนนอน
เรื่องสิวเป็นเรื่องธรรมชาติ
คลายปัญหาเรื่องสิวแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก สบู่สิวฝ้าดรมนตรี
Honda
Honda Beat R จังหวะลึกของอารมณ์
1 2 3 4 5ปูเล่กรอบมีเสียง อร่อยมีรส
เลือกได้สองแบบ
ลักกี้
ลักกี้ไอศครีม
อร่อยครับผม
หน้าสะอาดไม่มันเลย ขอแต่สักนิด
ขอลูบสักนิด
ขอหอมสักนิด
สบู่แอคเนเอทในกล่องสีส้ม ช่วยขจัดความมัน ล้างหน้าสะอาด ลดโอกาสการเป็นสิว สบู่แอคเนเอทในกล่องสีส้มจากสตีเฟลประเทศอังกฤษ
ปิดเทอมนี้ประหยัดถึง 20%กับอาหารชุด KFC เลือกชุดนักเก็ตหรือจะชุดฮอตวิงพิเศษ 41 บาท ถ้าเป็นชุดไก่ KFC หรือว่าชุดเบอร์เกอร์ไก่ พิเศษ 51 บาท เลือกอร่อยวันนี้ถึง 3 พฤษภาคมนี้ที่ KFC
อย่าให้ถึงวันนั้นเลย
เมื่อคริสติน่าบอกว่าอย่าให้ถึงวันนั้นเลย หลายคนคงอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ 19 เมษายน พบเธอที่นี่
เย็นเย็นอย่างเดียวเลยไม่หอม หอมหอมอย่างเดียวเลยไม่เย็น นี่ยังไง ทั้งเย็นทั้งหอม แป้งเย็นไดฟู
แป้งเย็นไดฟู หอม เย็นจริง
ๆ แป้งเย็นชนิดหอมไดฟูหอมติดกายเย็นติดใจ
อีกสักครู่ ท่านจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องคู่หูคู่หา โปรดคอยติดตามชม